สวัสดีครับก็วันนี้นะครับยังไม่จบนะกับเรื่องแคปนะครับก็พบกับ Arm ชวนคุยเหมือนเช่นเคยวันนี้แคปเนี่ยมันแค่แคปอย่างเดียวนี่มีหลายบทบาทหน้าที่หลาย อี พี เหลือเกินเพราะว่ามันก็เป็นจุดที่สำคัญวันนี้มีคนถามเข้ามานะครับว่าเปลี่ยนแคปแล้วหมุนกลับทางกลับทางหมุนหมุนผิดทางอย่างเช่นพัดลมเนี่ยหมุนปกติมันเป่าลมออกหน้าพอเปลี่ยนเสร็จเอ้ยทำไมหมุนย้อนออกหลังอ่าถ้าเป็นคอมเพรสเซอร์เราอาจจะไม่รู้ครับแต่มันไม่เย็นมันทำงานแต่ไม่เย็นก็คือมันกลับทางหมุนอยู่ในคอมเพรสเซอร์ระบบน้ำยาก็จะเดินถอยหลังทำให้ระบบมันมันก็จะทำงานเหมือนไม่ครบวงจรคอมเดินแต่ไม่เย็นนะครับอย่างเช่นเดียวกันทำไมวงจรนี้ถึงมีอยู่นะครับก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้าเนี่ยเวลามันหมุนเดินหน้าปื๊ดแล้วก็หมุนกลับตีไปตีมานะครับมันออกแบบขดลวดมอเตอร์มันออกแบบมารองรับได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยมีผลเสียไหมก็ต้องบอกว่ามีครับเพราะว่าขดลวดมันออกแบบมาให้ไปหมุนในทิศทางเดียวเนี่ยนะครับค่าโอห์มค่าค่าความต้านทานภายในขดลวดมันต่างกันมันออกแบบมาให้หมุนไปทางนี้ทางเดียวนะครับถ้าเราใส่กลับทางหมุนไปอยู่ได้ไม่นานครับเดี๋ยวก็พังก็วันนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับวันนี้คงต้องเข้าถึงเรื่องวงจรกันนิดนึงนะครับต่อยังไงแล้วทำไมมันกลับทางหมุน เดี๋ยว เราเข้าไปสู่วงจรแล้วกันเนาะว่าเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูเลย Common Start Run นะครับไฟจ่ายมาทางไหนจ่ายไปทางไหนแล้วมันทำไมถึงกลับทางหมุนนะครับเราสลับสายตรงไหนผิดนิดเดียวนะครับทุกอย่างเปลี่ยนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปที่หน้าจอเลยแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาเขียนวงจรง่ายๆสำหรับวงจรมอเตอร์พัดลมหรือวงจรคอมเพรสเซอร์จะใช้เหมือนกันเลยนะครับประกอบไปด้วยนะครับ Common นะครับ Start อ่า Run นะครับ โค้ด Common มาถึง Run อ่าเดี๋ยวผมจะเขียนง่ายๆเลย อันนี้คือสัญลักษณ์ของ cap นะครับ C A line neutral โอเค cap นะครับวงจรนะครับ cap start กับตัว cap นะครับต่อไว้เลยนะครับตามวงจร S เข้า cap ขาหนึ่งเลยนะครับ R เข้า cap ขาหนึ่งนี่เปรียบเสมือนง่ายๆนะครับขานี้ขา S นะครับเข้านี่นะครับขา R เข้านี่นะซ้ายขวา ตอนนี้สามารถสลับกันได้นะครับเพราะเป็นไฟฟ้าแบบ เอ ซี นะครับสามารถสลับกันได้เลยนะ neutral ปกติผมจะเอาเข้า common ตรงนี้ก็สลับได้จะเอา L เข้า common ก็ได้ neutral เข้า common ก็ได้แต่ปกติผมเอา neutral เข้า common เพราะว่าไฟมันจะไม่ได้มาเลี้ยงอ่ามอเตอร์นะครับแต่ก็โดยรวมก็ไม่เป็นไรครับถ้าใครอยากจะเอาเข้าอะไรนะครับส่วนลายนั้นนะครับ ต้องอยู่ที่ R ครับ เส้นนี้แหละครับที่ทำให้วงจรมอเตอร์กลับทางหมุนคนจะงงนะครับบอกเอาไฟเข้านี่แหละครับฝั่งไหนก็ได้ไม่ใช่นะครับผมกลับทางหมุนเลยพ้นผิดคือที่ผิดกันนะครับเปลี่ยนจากเส้นที่มันเข้า S อยู่มาเป็น R นะครับวงจรอย่างนี้นะครับคือวงจรที่ถูกต้องแต่ถ้าวงจรที่ผิดคุณสลับกันตรงนี้ครับ จากหลังแคปนะครับที่มาจาก S นะครับ เอามาเข้า S กันนะครับ วงจรนี้ผิดนะครับ ผมเน้นย้ำก่อน ที่กลับทางหมุนผิดนะครับ คุณต้องมาเข้าที่ R ครับ นี่แหละครับ จะหมุนไปในทิศทางที่ถูกต้อง ถามว่า มอเตอร์ซื้อมาต่ออย่างนี้แล้วมันมันกลับทางหมุนแสดงว่ามันหมุนผิดทางเอ่อเดี๋ยวในคลิปถัดๆไปเดี๋ยวผมจะเอามอเตอร์มาให้ดูมันมีมอเตอร์หมุนซ้ายมอเตอร์หมุนขวานะครับแต่ถ้ากลับทางหมุนให้คุณสลับตรงนี้ แต่ถ้าเป็นหมุนซ้ายแล้วคุณเอาหมุนขวาผมบอกเลยใส่ได้ครับ แต่ไม่ทนอยู่ได้ไม่นาน เดี๋ยวก็พัง ก็ทั้งวงจรไม่มีอะไรนะ มีผิดตรงนี้ตรงเดียว ผมให้ไปดูนะครับ ตรงนี้สลับได้ไหมได้ครับ ไม่เกี่ยว ตรงนี้สลับได้ไหมได้ครับ ไม่เกี่ยว สลับตรงนี้เส้นเดียวครับ จากไฟมาเข้าแคป คุณลองสลับชีวิตเปลี่ยนครับ ยังไงก็ฝากความรู้ฝากเรื่องแอร์นะครับ ดีๆก็ยังไงพบกับ Arm ชวนคุยนะครับใน อี พี ถัดไปนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ กด subscribe เนาะเอ่อยังไงฝากติดตามด้วยกันครับผมครับสวัสดีครับ